สวัสดีครับโป้ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม คุกกี้รัน OvenBreak ครับ วันนี้เราจะมารีวิวคุกกี้แม่มดกันว่าเจ้าตัวนี้น่าปั้นไม่น่าปั้นแล้วก็ skill คร่าวๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ เราเริ่มจากวิธีการหาหรือพวกของสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ คืออัปเดตรอบนี้เนี่ยคุกกี้แม่มดมีการปรับความสามจะเรียกว่าปรับปรับแต้มให้มันดีขึ้นแล้วกันนะครับผมแล้วก็ปรับความสามารถยิบย่อยๆคือความสามารถโดยพื้นฐานเนี่ยเหมือนเดิมนะ แค่อาจจะมีการปรับรายละเอียดเช่นเอ้ยเลือดมันอาจจะเพิ่มขึ้นน้อยลง แต้มตัวนี้จะเยอะขึ้น ปริมาณเยลลี่จะเยอะขึ้นแต่ด้วยรูปแบบการใช้ skill ของมันยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมันมีหลอดเล็กใช่ไหมหลอดเล็กเต็มปุ๊บก็จะเรียกเยลลี่มากองหนึ่งหลอดใหญ่เต็มก็จะเออขึ้นไปชูแขนอะไรก็ปกติของมันนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีการเพิ่มเลือดพื้นฐาน แล้วก็ candy พิเศษเนี่ยเมื่อเราเริ่มต้นเกมอะครับพอเรากดวิ่งปุ๊บเนี่ยแม่มดเนี่ยจะ summon แม่มดเค้กออกมา ผมเรียกว่าลูกน้องมาแล้วกันนะครับลูกน้องของมันเนี่ยทำอะไรได้บ้างลูกน้องเนี่ยมันจะอยู่กับเรายาวเลยนะยันผลัดแรกตายแค่ผลัดเดียวนะ พอตอนที่ลูกน้องออกมาตั้งแต่เริ่มเกมนะครับเมื่อถึงเวลาที่กำหนดเนี่ยซึ่งในเกมเขาไม่ได้บอกไว้ว่ากี่วิอาจจะทุกๆสี่วิทุกๆห้าวิอะไรพวกนั้นนะครับมันจะชาร์จแล้วก็จะจิ้มหอกลงไปที่พื้นนะครับตอนนั้นมันจิ้มหอกลงไปที่พื้นเนี่ยนะครับมันจะมีเยลลี่ Dark Magic อำมหิตโผล่ขึ้นมา ซึ่งเราก็จะได้แต้มจากเจ้าตัวเยลลี่ Dark Magic ที่เราเก็บได้นะครับยิ่งเราตี candy level สูงเนี่ยคะแนนเยลลี่ Dark Magic อำมหิตก็จะยิ่งสูงขึ้น ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับที่มาในอัปเดตรอบนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงดวงตาความมืดชั่วนิรันดร์เป็นสัตว์เลี้ยงคู่หูของมัน ความสามารถของมันนะครับอย่างแรกครับจะเป็น passive ติดตัวไม่ว่าจะเป็นไม้หนึ่งไม้สองในขณะที่ใช้สัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับพลังชีวิตของคุกกี้จะลดช้าลง สิบสองเปอร์เซ็นต์อันนี้คือแล้วแต่เลเวลถ้าสัตว์เลี้ยงเลเวลน้อยเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะต่ำกว่านะครับอ่าแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือทุกๆ สิบเก้าจุดสอง วิมันจะยิง beam ออกมายิงเป็นคลื่นพลังคลื่นเต่าแบบนี้เลย <laughs> ยิงออกมานะครับไม่ว่าคุณจะอัพสัตว์เลี้ยงตัวนี้เลเวลไหนก็ตาม cooldown จะคงที่ที่ สิบเก้าจุดสอง วิเท่ากันแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือตอนที่มันยิง beam มันจะมีแต้มเด้งสังเกตไหมครับเนี่ยอย่างในภาพตัวอย่างก็จะเป็นหนึ่งล้านสองแสนนะครับยิ่งเราอัพสัตว์เลี้ยงตัวนี้เลเวลสูงครับแต้มยิงที่ได้จากการยิง beam ก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับก็จะมีแต้มยิง beam สูงขึ้นแล้วก็คุกกี้เราจะถึกขึ้นเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตที่เป็น passive ก็จะสูงขึ้นตามอะไรพวกนั้นนะครับส่วน combo bonus ก็จะเป็นเยลลี่ Dark Magic เจ็ดหมื่นห้าพัน คะแนนเยลลี่ Dark Magic ก็คือเฉพาะของเวอร์ชันตอนที่คุกกี้ใช้ skill ปกติ ไม่ได้นับ candy พิเศษ candy พิเศษจะเป็นเยลลี่ Dark Magic อำมหิตมันแยกกันนะครับส่วนวิธีการหา candy พิเศษกับสัตว์เลี้ยงนะครับอย่างแรกเลยนะครับถ้า basic basic เลยก็คือสามารถซื้อแพ็คในเกมปลดได้นะครับแพ็คในเกมเนี่ยถ้าคุณซื้อจนครบเนี่ยมันก็จะตันเลยสมมติคุณซื้อแพ็ค candy จนตันห้าแพ็คคุณจะตี candy level ห้าได้ถ้าคุณซื้อเพชรของแพ็คของสัตว์เลี้ยงครบห้าแพ็คสัตว์เลี้ยงก็จะเลเวลเต็มนะครับอ่าหรือถ้าคุณซื้อแพ็คของคุกกี้ครบ max ก็จะเลเวลเต็มอันนี้คือนับจากไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็นอกจากการซื้อแพ็คแล้วเนี่ยก็จะสามารถหาได้จากโหมด Story Run ครับ Story Run เนี่ยเราจะสามารถหาได้สองอย่าง อย่างแรกคือสามารถปลดล็อกสัตว์เลี้ยงได้ แล้วก็จะได้เศษคุกกี้ด้วยนะครับจากรางวัล mission รางวัล mission คือเมื่อเราเล่นภารกิจตามด่านอะไรพวกนั้นนะครับในแต่ละด่านจะมี quest ใช่ไหมครับแบบว่าเฮ้ยคุณต้องทำแต้มทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ถ้าคุณทำ quest ถึงที่กำหนดคุณจะได้เจ้าตัว เศษ mission มาเรียกว่าผมเรียกว่าเศษกระจกแล้วกัน ถ้าคุณได้เศษกระจกตามที่กำหนดเราก็จะได้รับรางวัลนะครับบางคนสงสัยว่ามันมีห้าด่านแล้วเราจะเอาเศษกระจกยี่สิบอันมาจากไหนข้อตอบคือมันจะมีด่าน master ด้วยนะครับมันจะมีด่านแบบบทแบบปกติแล้วก็ด่านแบบ master master ก็จะยากหน่อยตรงที่ว่ามันไม่สามารถใช้พวก skill อะไรได้นะครับแต่ผมว่าไม่ได้ยากมากนะครับผมเล่นครั้งแรกเอางี้ผมใช้ว่าผมเล่นครั้งแรกเล่นครั้งแรกแล้วผมไม่ชนก็คือไม่ได้ยากมากใช้เวลาทำไม่นานประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งก็ได้แล้วอันนี้อาจจะแล้วแต่คุกกี้บวกลบเวลาหน่อยนะครับก็จะสามารถปลดล็อกสัตว์เลี้ยงได้จากโหมดนี้เราต้องปลดล็อกสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับเราถึงจะสามารถไปใช้ point ที่เรามีตรงนี้แลกเป็นสัตว์เลี้ยงมาได้นะครับหรือถ้าคุณซื้อแพ็กเกจเนี่ยก็คือมันปลดล็อกได้เลย แล้วก็นอกจากนั้นนะครับตัววัตถุดิบ candy อ่าแน่นอนแล้ววัตถุดิบ candy เนี่ยเมื่อคุณเล่นโหมดนี้ไปใช่ไหมครับเวลาเล่นเนี่ยมันจะ drop ไออัญมณีสีแดงเราสามารถนำอัญมณีสีแดงเนี่ยมาแลกเป็น item ได้ก็จะมีนี่ครับเจ้าตัววัตถุดิบเกรด A เราสามารถนำมาไปตีเป็นวัตถุดิบเกรด S แล้วก็มาตี candy ได้นะครับแล้วก็สามารถแลกพวกชะเอมอะไรพวกนี้ได้แต่มันยังแลกไม่ได้นะครับอีกแปดวันสิบชั่วโมงถึงจะแลกได้ก็คาดว่าน่าจะเป็นวันที่ชะเอมอัปเดตพอดีนอกจากนี้เนี่ยเห็นมีคนบอกว่าตัววัตถุดิบนะครับมันมีโอกาส drop ในโหมดนี้ด้วยนะครับกับ Challenge Cookie ซึ่งอันนี้คิดว่าน่าจะใช่นะครับผมว่าอาจจะต้องมันต้องมีสักโหมดหนึ่งที่ drop แหละแต่คือก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้วก็วัตถุดิบตี candy ของ Legendary เนี่ยมันจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเราตี candy มันถ้าใครสังเกตจากคลิปของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู gameplay กันว่ารูปร่างการใช้ skill เจ้าตัวนี้จะเป็นอะไรยังไงคร่าวๆผมได้ลงคลิปที่เป็นเซตทำแต้มจริงจังใน M Land หนึ่ง ไปแล้วสามารถย้อนดูได้เลยนะคลิปนี้เราจะแค่โชว์ skill พื้นฐานเนี่ยเปิดมาเนี่ยแม่มด skill พื้นฐานยังเหมือนเดิมนะครับก็คือตอนใช้ skill ใหญ่ก็เรียกมือออกมาสังเกตไหมครับลูกน้องมันเนี่ยเนี่ยลูกน้องมันจะตัวใหญ่ๆเลยเนี่ยไม่ว่าเราจะชนหรือไม่ว่าเราจะตกหลุมหรืออาจจะอะไรก็ตามเนี่ยลูกน้องที่เรา summon ออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่กับเราตลอดนะพอถึงเวลากำหนดมันจะชาร์จแบบเมื่อกี้แล้วก็หอกจิ้มหอกจิ้มปุ๊บก็จะมีเยลลี่อ่าเอามาหิดโผล่ขึ้นมานะครับอ่าไอตรงเมื่อกี้แหละเป็นที่มาจาก candy พิเศษนะครับส่วนความสามารถโดยพื้นฐานของแม่มันก็เหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหมหลอดเล็กเต็มปุ๊บเนี่ยก็มีเอ่อ summon เศษออกมานะติดเรียกว่า summon นะครับ <laughs> แล้วก็พอ skill ใหญ่ก็จะเรียกมือมาแล้วก็มือก็กวาดกวาดกวาดไปแล้วก็เลือดเพิ่มเหมือนเปิดปกติเลยนะครับเพิ่มเติมคือ candy พิเศษนะส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับเนี่ยในระยะในโหมดปกติเนี่ยไม่ได้ยิง beam แล้วก็จะเลือดลดช้าเนี่ยตอนนี้คือเลือดเราก็จะลดช้าอยู่กว่าปกตินะครับ แล้วถ้าตอนสัตว์เลี้ยงยิง beam มันจะออกไปข้างหน้าแล้วก็ชาร์จแล้วก็ยิงตุ้มนะครับสังเกตนะยิงครับมีแต้มเด้งเมื่อกี้น่าจะสามล้านห้านะครับนะแล้วก็ ประมาณนี้สำหรับของคุกกี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ เป็น Legendary มาใหม่ที่มาค่อนข้างเร็วนะผมเคยเห็นผมเห็นคนทำแบบว่าทำตารางเวลาเวลา Legendary ติด meta แล้ววันนี้ปกติตัวอื่นจะติดอยู่ สามสี่ เดือนนะครับแต่นักธนูคอสองเดือนปุ๊บก็มีเจ้าตัวแม่มดมาต่อเลยนะนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็จะยิง beam ปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหม beam มันเนี่ยอลังการมากนะครับ มาดูแต้มเจ้าตัวนี้กัน คือตอนนี้ตอนที่อัดคลิปมันเป็นวันแรกหลังจากอัปเดต มันยังไม่มีจัดอันดับในคู่ผสมสูงสุดนะ แต่ผมนั่งส่องนั่งดูคลิปคร่าวๆแล้ว ถามว่าเจ้าตัวนี้แต้มดีสุดไหมคำตอบคือถ้าใน M Land หนึ่ง สอง สาม คือดีที่สุดนะครับ ส่วน เอ็ม สี่ ผมยังไม่เจอเซตที่มันชนะหมาป่าได้คือ เอ็ม สี่ มันเป็น M พิเรนนะครับ เพราะว่าเซตหมาป่ามัน โอ พี จัดคือผมก็คือให้แต้มมันดีที่สุดนะตอนนี้นะ เพราะหมาป่ามันเป็นเคสแบบยกเว้นอยู่แล้ว แต้มถามว่ามันแต้มมันดีกว่านักธนูเยอะไหมนะครับณเซตด้วยข้อมูลที่มีตอนนี้เนี่ยในแต่ละ M Land ดีกว่านักธนูไม่เยอะนะครับ ต่างกันอย่างมากก็ประมาณ สิบ ล้านนะครับ อย่าง เอ็ม หนึ่ง เนี่ยนักธนูมัน ห้าหกสอง ถ้าที่เจอมาประมาณ ห้าหกห้า ห้าหกหก นะครับ เอ็ม สอง เนี่ยมันคือ ห้าหกเจ็ด นะครับ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านประมาณนี้ ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ กว่าบวกลบนะครับ เอ็ม สาม ก็เช่นกัน ฉะนั้นเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้ามองในแง่ของการทำแต้มคือมันเยอะที่สุดในปัจจุบันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน Breakout กันว่าเออ Breakout เนี่ยเริ่มมีคนหยิบเจ้าตัว ไอเขาเรียกว่าอะไรนะแม่มดเนี่ยมาเล่นบ้างมาดูใน Breakout นี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าเราสามารถหยิบแม่มดเนี่ยมาทำแต้มใน Breakout พิเศษหนึ่งได้ไหมนะครับนี่ ฟึบย้อนขึ้นไปดูนะครับเอามาใช้ได้นะครับเอามาดูเซตทำแต้มกันอัน Breakout วันนี้จะยังไม่เห็นเพราะว่าเพิ่ง reset นะครับ อาจจะยังไม่เห็นเนี่ยเนี่ยไม่รู้ว่าเขาคนนี้ยังใช้คนนี้ยังไม่ใช้นะครับ โอเคแต่มาดูอ่าหลักกันแต่ผมคิดว่าเจ้านี้แต้มดีนะครับใน Breakout นะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ยืดเลือดไปได้ไกลมากๆนะครับมันเป็นตัวอืดอะตัวยื้อครับอืม แต่อาจแต่ตอนนี้ยังไม่เจอคนใช้นะครับแต่ผมว่าเดี๋ยวก็มีนะครับโอเค อ่ะกลับมาเรื่องแต้มก่อนเรื่องแต้มเนี่ยอ่าแน่นอนมันดีกว่านักธนูนะครับแต่ถามว่าน่าปั้นไหมผมอยากจะแยกสองเคสนะครับเคสแรกถ้าคุณเป็นคนที่มีปั้นนักธนูมาสุดแล้วอ่ะหมายถึงว่าเต็มที่เลยนะผมแนะนำว่าไม่ต้องปั้นตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าแต้มมันเยอะกว่านักธนูไม่เยอะแต่คุณต้องเสียทรัพยากรในการปั้นค่อนข้างเยอะอ่าแน่นอนว่าบางคนจะบอกเฮ้ยเออผมไม่ต้องเติมหรอกผมเล่นเอาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเล่นเอาเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ผมเราไม่นับอยู่แล้วนะเพราะเล่นเรื่อยๆเนี่ยยังไงก็เอาอยู่แล้วใช่ไหมแต่สมมติในกรณีที่สมมติเราจะเปย์ candy พันห้าแพ็คอะไรพวกนั้นเติมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งอ่าแน่นอนว่าราคาในเกมมันน่าจะประมาณเท่าไหร่วะ สามร้อยกว่าๆมั้ง Android ถ้าถ้าเติมกับร้าน CookieLand Shop มันก็จะถูกกว่านี้เยอะอยู่แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยถ้าใครมีนักธนูเต็มอยู่แล้วผมก็เชียร์จากใจจริงเลยว่าอาจจะยังไม่ค่อยเชียร์ให้ทำตัวนี้มากนักนะครับคือทำได้ก็ดีแต่คุณอาจจะยังไม่รู้สึกคุ้มค่ากับเงินอะไรขนาดนั้นคือผมอยากให้นึกสภาพว่าคุณต้องเสียเงินประมาณพันกว่าๆอะไรเงี้ยนะครับเพื่อทำ candy level ห้าสัตว์เลี้ยงผมว่าถ้าคนที่ของ Max Max เนี่ยน่าจะเป็นเคสผมก็คือเออไม่ต้องใช้ไม่ต้องไม่ต้องเติมแพ็คก็ได้ก็ปลดได้สมมุติถ้าเรานับโชว์ candy อะไรเงี้ยเออหรือคุณอาจจะซื้อสี่แพ็คอะไรงี้ก็ประมาณพันกว่าๆใช่ไหมครับพันกว่าๆกับแต้มขึ้นมาสิบกว่าล้านเนี่ยหรือไม่ถึงสิบเลยอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะคุ้มไม่คุ้มบ้างสำหรับบางคนนะครับถ้าใครคิดว่าคุ้มก็จัดเลยนะของผมเนี่ยคุ้มอยู่แล้วเพราะว่าเอามาทำคลิปนะครับแต่สมมติในกรณีเล่นทั่วไปอะไรเงี้ยก็ลองดูทุนทรัพย์แล้วกันถ้าไหวเนี่ยก็จัดเลยนะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันเป็นตัวที่ผมว่ามันเล่นง่ายกว่านักธนูเยอะนะครับนักธนูมันต้องสไลด์สไลด์มันเมื่อยนิ้วแต่คือเจ้าตัวนี้มันเล่นง่ายแต้มเยอะนะครับอ่าแล้วก็ เรื่องข้อกังวลที่เราเคยกังวลเรื่องของการที่เออมันจะวิ่งนานเกินไม่ไม่นานเกินไปเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับแต่ถามว่าน่าปั้นไหมเนี่ยกรณีเคสแรกก่อนถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นใหม่เนี่ยน่าปั้นเลยเพราะว่าเออมันปั้นง่ายกว่านักธนูเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ครับตอนนี้อัดคลิปนี้เนี่ยมันมีอีเวนต์ Story Run ซึ่ง Story Run มันอยู่ประมาณ ยี่สิบ วันเลยนะครับตอนนี้อัดคลิปนี้นะประมาณ สิบเก้าเกือบยี่สิบ วันเลยฉะนั้นคุณสามารถเริ่มปั้นแม่มดจากโหมดนี้ได้เอาสัตว์เลี้ยงเอาคุกกี้เอาเพชรเอาอะไรก็ตามมาจากอันนี้ได้นะครับฉะนั้นผู้เล่นใหม่ผมเชียร์ให้ปั้นนะอ่าแน่นอนคือต้องต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมทำไมแม่มดเนี่ยผมถึงอยากให้ฟังดีๆเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับเวลา Legendary มาเนี่ยมันจะไปเกิดเพดานแต้มสูงสุดอันใหม่ใช่ไหมครับแต่กรณีของแม่มดเนี่ยเพดานแต้มสูงสุดใหม่ก็จริงแต่มันไม่ได้ต่างขนาดจากเซตเดิมขนาดแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคุณสังเกตครับนักธนูเนี่ยแต้มเพดานมันห้าหกสองไอ้น้องทามมันห้าร้อยสี่สิบอันนี้มันห้าห้าห้าน้องทามมันน้องทามมันห้าร้อยสามสิบต่างต่างกันยี่สิบห้าล้านใช่ไหมครับ อาร์ เอ็ม Land สามนี่ห้าห้าสี่นะครับห้าห้าสี่อันนี้ห้าสองหนึ่งต่างกันยี่สิบ ยี่สิบกว่าล้านแต่คุณสังเกตดูครับว่าพอแม่มดมาเนี่ยมันเยอะกว่านักธนูไม่ถึงสิบไม่ถึงประมาณสิบล้านเองฉะนั้นมันไม่ได้เยอะอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมก็แต่ผมเข้าใจได้ make sense เพราะว่าถ้าเขาให้แบบว่าคือเขาเอา Legendary มาถี่ขนาดนี้แล้วอยู่ดีเขาเอาตัวนี้ boost แบบขึ้นมาทียี่สิบล้านอย่างเงี้ยเกมสมดุลมันจะแตกนะครับฉะนั้นผมก็เข้าใจในมุมมองของทีมงานนะว่าเขาอยากรักษาสมดุลนะครับอะไรประมาณนี้แต่ถ้าในแง่ผู้เล่นใหม่น่าปั้นมากๆเพราะว่าวัตถุดิบหาไม่ยากในโหมดใหม่นะครับสัตว์เลี้ยงมีฟรีคุกกี้มีฟรีแล้วก็ Legendary เนี่ย มันใช้ได้ยาวๆอยู่แล้วนะครับผมว่าใช้ได้ยาวๆมากๆนะครับคือ Legendary เนี่ยมันจะตก meta แค่เท่าที่เท่าที่ดูมาช่วงหลังๆเนี่ยจะเป็นเคสเดียวก็คือในกรณีที่มันมี Legendary ใหม่มาอันนี้ยกเว้นนักธนูไปเคสหนึ่งนักธนูเราไม่ตก meta นะครับนักธนูยังทำแต้มได้ดีอยู่มากๆฉะนั้นเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าถ้าแม่มดมาถ้าเราปั้นแม่มดจนสุดแล้วถ้ามันจะตก meta เนี่ยก็คือในกรณีที่มีการอัปเดตเกี่ยวกับ Legendary รอบต่อไปซึ่งอาจจะสองเดือนสองเดือนนี่คือเร็วสุดอย่างช้าถ้าโดยปกติก็จะสี่เดือนแต่ผมคิดว่าน่าจะสี่เดือนนะเพราะว่ารอบนี้ก็อัพสองเดือนมาอัพแล้วมันก็จะมาถี่ไปหน่อยรอบต่อไปน่าจะสี่เดือนคุณบ้านตอนนี้คุณใช้ได้ยาวประมาณ สามสี่ เดือนผมว่ามันคุ้มมากสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็มันดีนะครับมันใช้ได้คือ เอ็ม สี่ มันก็เล่นได้แหละแต่แต้มมันไม่ได้เวอร์เท่าเซตหมาป่าแค่นั้นแหละ <laughs> หมาป่าเนี่ยเซตมันแต้มเวอร์เป็นเซตฝีมือนะครับฉะนั้นไม่แปลกใจที่แต้มมันจะเยอะโอเค ประมาณนี้แล้วกันถ้าถ้าเป็นเคสที่มีนักธนูเลเวลเต็มแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้เชียร์ให้ปั้นอะไรขนาดนั้นหรืออาจจะคือถ้าถ้าเงินเหลือปั้นเลยนะครับแต่ถ้าแบบว่าเออคุณเป็นคนที่เติมเงินเกมนี้ประมาณเดือนละพันหนึ่งพันหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมมองว่าอาจจะต้องเก็บ budget ไปลงทุนกับ Legendary ตัวใหม่ในอนาคตอาจจะดีกว่าแต่ถ้าคุณแบบว่าเออปกติเติมเยอะกว่านี้อยู่แล้วอะไรหรือสบายแบบระดับผมอะไรเงี้ยก็ก็จัดเลยนะครับส่วนผู้เล่นใหม่คุ้มนะครับถึงแม้จะไม่ได้เติมเล่นเอาก็คุ้มหรือจะเติมก็คุ้มอยู่ดีนะครับอืมแน่นอนว่าแรกๆเนี่ยแต่ Legendary มีข้อดีอย่างหนึ่งคือปั้นง่ายเพราะว่ามันใช้แค่เพชรนะครับคือถ้าเล่นใหม่อะไรเงี้ยมันเกมมันแจกเพชรให้เยอะระบบอะไรพวกนี้เยอะก็สามารถจิ้มจิ้มเอาเพชรมาได้เลยเน้นทำคุกกี้ให้เลเวลเต็มก่อนสัตว์เลี้ยงค่อยๆทำตามมาก็ได้นะครับผมคิดเห็นว่าอย่างนี้ใครคิดเห็นว่ายังไงก็แชร์กันได้อ่ะผมเพิ่มเติมอีกเคสหนึ่งแล้วกันสำหรับเคสอาจจะเป็นเคสที่ปั้นพวก epic มาแล้วปั้นพวก epic อยู่เช่นอามะเฟืองแล้วกันเพราะมะเฟืองเนี่ยเป็นตัวนึงที่ดีมากนะครับ มะเฟืองเนี่ยแต้มมันห้าสามหกมะเฟืองนี่คือแต้มเป็นรองรองน้องไทม์เลยนะห้าสี่สามนะครับห้าสี่สามกับห้าสามศูนย์เนี่ยถ้าปั้นมะเฟืองอยู่แล้วแบบมะเฟืองใกล้เต็มอยู่แล้วแล้วถ้าคุณงบไม่เยอะผมผมมองว่าไปปั้นมะเฟืองให้เต็มน่าจะดีกว่าเพราะว่าแต้มมันต่างกัน ยี่สิบสามสิบ ล้านก็จริงแต่ถ้าคุณที่ถ้าคุณปกติปั้นมะเฟืองอยู่แล้วไม่ได้มีแม่มดติดในดีไว้เลยคุณแล้วคุณต้องย้ายไปปั้นแม่มดใหม่อะไรเงี้ยก็จะลำบากหน่อยแล้วมันมะเฟืองมันไม่สามารถหยิบมาเป็นผัดสองได้แม่มดมันอาจจะหยิบมาเป็นผัดสองก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าหลอดเลือดมันครึ่งหนึ่งพอเรากดผัดสองมาแล้วมัน regen เลือดขึ้นมาเร็วมากอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าผัดสองก็ยังดีอยู่อะไรพวกนั้นนะครับอืมแต่ถ้าใครงบไหวเนี่ย ก็จัดเลยนะครับถ้ามันอยู่ที่ทุนทรัพย์ของแต่ละคนนะแล้วก็อยู่ที่เวลาว่างในการเล่นด้วยว่าคุณสามารถฟาร์มใช้เวลาฟาร์มของกับเกมนี้ได้มากน้อยขนาดไหนนี่เป็นความเห็นของผมนะครับใครคิดเห็นไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วยยังไงเสริมกันได้แต่อย่าใช้คำหยาบนะครับพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะอันนี้ผมคิดเห็นอย่างนี้นะไว้เจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ